เลยนะมันชื่ออะไรนะ
กระรอด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับ Hello Healthy EP ที่ 9 ค่ะมาท
Hello Healthy EP 9โอเคโอเค
ำความรู้จักกับสารต้านอนุมูลอิสระ ง่ายๆภายในคลิปนี้เลยนะคะคลิปเดียวเท่านั้นเข้าใจได้เลยนะคะวันนี้ก็มาพบกับพี่เกดuSmileค่ะ
ครับพี่เบส Hello Kitty ครับ
Healthy ค่ะ
พี่เบส Hello Healthy ครับ
ค่ะ
นะครับ
ก็คือสารต้านอนุมูลอิสระนะคะเราก็ได้ยินชื่อแล้วก็รู้จักกันมาแบบ อย่างยาวนานแล้วแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราอยากจะรู้ว่าสารต้านอนุมูลอิสระน่ะมันคืออะไรแล้วจริงๆแล้วมันมีหน้าที่ในการทำงานอะไรแล้วช่วยอะไรเรารู้แต่ว่ามันมีประโยชน์แต่เรายังไม่ค่อยเข้าใจมันจริงจริงๆไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่ามันคือสารอะไร แต่ได้ยินแค่นั้นเอง
คือจริงๆเนี่ยไอ้คำว่าสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยคุณเกศมัน ผมว่าน่าจะ30ปีแล้วมั้งแล้วได้ยินมาแบบหนาหู
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วคือ ถ้าสาย healthy เนี่ยนะแล้วก็ สายสุขภาพเนี่ยก็จะแบบสารต้านอนุมูลอิสระ
ใช่
เยอะนะคะอะไร
มีเยอะแล้วยังไงเราก็มีเยอะแต่มันคงดีแหละเราก็เข้าใจอย่างนั้น
ครับมันก็คือ antioxidant เนาะจริงๆแล้วต้นตำรับ
ค่ะ
ของการค้นพบ antioxidant เนี่ยนะครับหรือสาร oxidant เนี่ยมันมีมานานมากแล้วนะครับ
ค่ะ
คนค้นพบชื่อว่า จำไม่ได้
เอ้า
นะครับจำไม่ได้
<laughs> ก็คือต่างประเทศใช่ไหมคะ
ผมจำได้เป็นคนเยอรมัน
โอ้
อย่างนี้ดีกว่าเนาะ
ก็คือเหมือนประเทศที่เขาเชี่ยวชาญด้านการแพทย์
นะครับ อยากรู้ไหมผมคุณเกศพูดไปก่อนผม search ให้เลยเนี่ย
ได้ค่ะก็คือว่าจริงๆแล้วสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยคือเราจะได้ยินมาตั้งแต่แบบว่าทานอาหารตัวนี้มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงแล้วก็ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมีทั้งแบบทานมีทั้งแบบเป็นทาต่างๆครีมนู่นนี่นั่นแล้วก็อาหารต่างๆแต่คราวนี้ เราไม่เข้าใจว่า มันคืออะไรกันแน่มันคือสารอะไรแล้วมันช่วยทำงานอย่างไรบ้างวันนี้ก็เลยมาให้พี่เบสตอบคำถามนี้ง่ายๆภายในคลิปเดียวนะคะจะได้กระจ่างกันและเลือกทานได้ถูกด้วยว่าข้อดีของการทาน สารต้านอนุมูลอิสระมันดีอย่างไรนี่เจอไหมคะ ก็คือ ด็อกเตอร์ตึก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 
ไม่ใช่อ่ะ
อ้าว
ข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ
เอาข้ามไปเลย
อ่ะ
นี่ก็คือค้นพบจากแบบประเทศเยอรมนีซึ่งเชี่ยวชาญด้านการแพทย์อยู่แล้วคราวนี้ก็คือสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยคืออะไรคะคืออะไร เอาแบบเข้าใจง่ายๆอ่ะ
จริงๆจริงๆเก่งการแพทย์สุดในโลกเนี่ยอยู่สวีเดน
อ๋อสวีเดน
นะครับ ตระกูลที่เก่งการแพทย์ก็คือตระกูลวอร์เรนเบิร์ก
ค่ะ โอ้
นะครับ
วอร์เรนเบิร์กอืมค่ะ
ครับวอร์เรนเบิร์ก เป็นคนทำวัคซีนให้เราใช้โควิดนี่แหละนะครับแล้วก็ลงทุนเกี่ยวกับการแพทย์เนี่ยเกือบ
อ๋อ ค่ะ
80-90% ของโลก
อืมรู้จักแต่มาร์ควอลเบิร์กวอร์เรนเบิร์กคือ
วอร์เรนเบิร์กนะครับตระกูลวอร์เรนเบิร์ก
ค่ะวอร์เรนเบิร์ก
โอเคเป็นความรู้ไว้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เผอิญมันก่อน
ค่ะ
ไปเจอเรื่องคนที่ ค้นพบสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็
ค่ะ
มันก็ทุกอย่างบนโลกมันมีการค้นพบเนาะแล้วก็มีทีนี้มาค้นพบปุ๊บเนี่ยก็มีอีกหลายคนก็ค้นพบ
อืมอืม ค่ะ
ในสิ่งต่างๆทีเนี้ยก่อนอื่นคุณเกียรติต้องเข้าใจว่า ถ้าจะมีสารต้าน ถูกไหมแล้ว ตัวมันเองคืออะไร ถ้าจะมีสารต้านอนุมูลอิสระหรือ antioxidant เนี่ยแล้ว oxidant คืออะไร
อ๋อ อ่า
อนุมูลอิสระคืออะไร
ก็คืออะไรที่มันตรงข้ามกันคือมันมีมาก่อนเราถึงจะต้องไปหาอันนี้มาต้านมัน
มันคืออะไรแล้ว
มันคืออะไร
มันไม่ดียังไงทำไมเราต้องต้านถูกไหม
อ่าใช่ค่ะ โอเคเออ
คือมนุษย์นะครับมันจะประกอบด้วยเซลล์โอเคไหม
ค่ะ ค่ะ
มนุษย์คือสิ่งมีชีวิต ที่ประกอบด้วยเซลล์
ค่ะ เซลล์ต่างๆอืม
ทีเนี้ย ลักษณะของความแก่ชราเนาะคือถ้าอย่างพระพุทธเจ้าก็บอกเกิดแก่เจ็บตาย
ค่ะ ถูกค่ะ
ทีเนี้ยไอ้แก่เจ็บตายเนี่ยมันเกิดจากสารอนุมูลอิสระในร่างกายเราถูกผลิตขึ้นเรื่อยๆ
ผลิตเองขึ้นมาเรื่อย
เซลล์มันเลยเสื่อม <laughs> นึกออกไหม
ๆผลิตสารก็คือสารที่ไม่ดีใช่ไหมคะถ้าเราเข้าใจ
มันก็คือเหมือนสารที่ไม่ดีคือทุกอย่างบนโลกมันก็จะมีอายุของมัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันเหมือนเราเอาพลาสติกไปตากแดดสักพักนึงก็จะผุพัง
อ่ากรอบ
สังกะสีวางไว้หรือท่อนไม้ไปวางไว้เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลนะครับมันจะเกิด
ค่ะ ค่ะ
antioxidant
อ่า
แล้วมันก็จะผุพังไปมันเสื่อมไป
ค่ะ ค่ะเสื่อมไป
ทีนี้ร่างกายเราก็เหมือนกัน
ค่ะ
สมัยก่อนนะครับการเสื่อมถอยของร่างกายเนี่ยมันช้าเพราะว่าหนึ่งเราจะกินอาหารหลากหลาย
ค่ะ ค่ะ อืม
สองก็คือว่ามลภาวะน้อย
อาใช่อะ
ถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่ว่าหลังจากสักปีสัก19 2000แล้วกัน
ค่ะ
2000ของมากลมๆเลยเนี่ยนะครับ
อา
โลกก็ มีความกังวลเรื่องสารอนุมูลอิสระ
อืม
ในมลภาวะเนี่ย
อืมค่ะ
มันเยอะขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
พอมันเยอะขึ้นเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยคนมันเลยป่วยง่าย
อ้อ
คนมันเลยป่วยง่ายป่วยเร็ว
ป่วยง่ายแล้วก็ป่วยเร็ว
ป่วยง่ายป่วยเร็วแก่เร็ว
แก่เร็วด้วย
สามอย่างเลยนะครับป่วยง่ายป่วยเร็วแก่เร็ว
ค่ะ อันนี้ไม่อยากเลย
ทีเนี้ยไอ้คำว่าต้องลงวันนี้มัน
ค่ะ
deep เนาะมัน deep กันว่า แล้วไอ้ป่วยมันเกิดจากอะไรถูกไหมครับ
อ่าอ่า
เวลามนุษย์ป่วยอะครับมันก็จะเกิดการอักเสบของเซลล์บางชิ้นในร่างกายมันไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้นะ
ก็คือร่างกายข้างในเราอักเสบ
อ่ะสมมติคุณเป็นหวัด
ค่ะ
มันก็เกิดจากการที่ไวรัสเข้าไปถูกไหมแล้วคุณก็มีการอักเสบทางโพรงจมูก
ใช่ อ่า
เห็นไหมก็มีน้ำมูก
แล้วก็หายใจต่างๆไม่ค่อยได้
ทางปอด
อ่า
แล้วพอคุณมีการอักเสบของโพรงจมูกหรืออวัยวะบางอย่างเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ร่างกายจะต่อต้านโดยการเพิ่มความร้อน
เพิ่มความร้อน
เพิ่มความร้อนให้ร่างกายเพื่อทำลาย สิ่งที่มันเสียหาย
อ๋อเราก็เลยตัวร้อน
เราก็เลยตัวร้อน
โอ้โห
โอเคไหมอันนี้คือเรื่องของเรื่องหลักการทางการแพทย์แบบง่ายๆเลยนะครับ
อ่า อ่าอ่า ค่ะ ค่ะ
แล้วอย่างถ้าเกิดเราป่วย
ค่ะ
ภายใน
อืม
โดยเฉพาะ อวัยวะภายในอักเสบ อาจถึงขั้นเสียชีวิต
ค่ะ อุ้ย
สังเกตไหมอาทิเช่
อ่าใช่ใช่
นเพื่อนผมเพิ่งป่วยไปก็เป็นไตอักเสบ
ค่ะ อ๋อ
กรวยไตอักเสบนะครับก็กินอาหารเสริมเยอะ
อ่า อ่าใช่
แล้วก็อยู่ในพวกแปลงผักที่เป็นเคมีนี่เล่าฟังตรงๆเลยนะ
อืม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  ค่ะ
กินอาหารเสริมเยอะแล้วก็อยู่ในแปลงผักเคมีเนี่ย
ค่ะ
ตัวร้อนไม่หายประมาณ 3-4 วันไปหาหมอที่โรงพยาบาลอำเภอก็
โอ้โอ้โอ้ ค่ะ
ตรวจไม่เจอ
อ่าก็ไม่รู้
เพราะ ว่าเวลาตัวร้อนเป็นไข้เนี่ยคุณหมอเขาจะตีว่าเป็นหวัดก่อน
วันหวัดใช่
ถูกปะจนกว่ากินยาลดไข้จะไม่ลง
อ่าใช่
แล้วเขาถึงต้องส่งไปที่โรงพยาบาลใหญ่
อ่า
ก็ตรวจปรากฏว่ากรวยไตอักเสบ
อืม
กรวยไตอักเสบก็นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราจะบอกว่าคือเมื่อไรก็ตามที่อวัยวะของเราอะครับมันอักเสบ
อ่าอักเสบ
ร่างกายมันจะสร้างความร้อน
ความร้อนขึ้นมา
แล้วพอมันอักเสบอะครับมันก็จะลุกลาม
ค่ะ
มันเหมือนเวลาเรามีสิวอะครับตรงบริเวณสิวเนี่ยจะมีอุณหภูมิสูงกว่าที่อื่น
ค่ะ โอ
ถูกไหมบวมแดง้ช้ำร้อน
อ๋อใช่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 เหมือนร้อนใน
ประมาณอย่างนี้
<laughs> สังเกตได้ร้อนใน
ทีนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราศึกษาไปในเชิงลึกหน่อยซึ่งในเมืองไทยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครพูดกันเขาเรียกว่าสารต้านอักเสบ
ค่ะ ค่ะ มันอันเดียวกันไหมคะ
ออกฤทธิ์ สารตัวเดียวกันบางตัวเป็นสารตัวเดียวต้องคุณเกิดต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ย
ค่ะ อ่า
มันมีหลายประเภทมากมีเป็นร้อยชนิดเลย
อ่า อืม
แต่มันจะมีแค่4กลุ่มแต่ว่าวันนี้ไม่ได้เจาะให้ฟังแต่ละกลุ่มนะเดี๋ยวจะฟังยากไปลึกไป
อ๋อ อ่าค่ะค่ะ อ่าอ่า
ทีนี้ไอ้แต่ละกลุ่มเนี่ยมันก็จะมี เยียวยา
เยียวยา
ยับยั้งป้องกันไม่ให้เกิด
อุ้ยเยียวยายับยั้งป้องกันไม่ให้เกิดก็
3อย่างเยียวยายับยั้งป้องกันไม่ให้เกิด
เอาก็คือมันช่วยเยียวยายับยั้งป้องกันไม่ให้เกิดเออดีค่ะ
นะครับเยียวยาป้องกันไม่ให้เกิดก็มันก็จะมีทั้งในกลุ่มวิตามินซี
อ่าวิตามินซีใช่
อยู่ในกลุ่มของกลูต้าอยู่ในกลุ่มของโฟเลตอยู่ในกลุ่มของฟลาโวนอยด์คือมันอยู่ในหลากหลายที่มาก
อ่าต้าโฟเลต ค่ะ อ่า
แต่ละตัวก็มีประสิทธิภาพและการทำงานที่แตกต่างกันไป
อืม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 
คือแต่ละเซลล์แต่
ก็
ด้วยหลักการเนี่ยคือมันทำให้ สาร อนุมูลอิสระหรือสารที่มันตกค้างเราเรียกสารพิษก็ได้แต่มันเป็นสารพิษที่ร่างกายมันหนึ่งมันสะสม
อนุมูลอิสระ สารพิษ สะสมไว้นาน
สองก่อขึ้นเองจากการเสื่อมของเซลล์
ก่อขึ้นเองค่ะ
นะครับอย่างที่เราเคยพูดถึงสารที่อยู่ในสมองว่าถ้าเราเครี
อ่าตกค้าง ค่ะ
ยดมากหรือดมฝุ่นละอองที่มีความละเอียดของไมครอนสูงอย่าง PM 2.5 เนี่ยบางทีเนี่ยเลือดมันพาเข้าไปในสมองแล้วออกไม่ได้
อ่า โอ้โอ้โอ้
พอออกไม่ได้ปุ๊บเนี่ยมันไปตกค้างอยู่ในตามก้านสมองตามเนื้อสมองเนี่ย
อะค่ะ
สารที่จะไปทำลายพวกนี้ได้คือสารควอเซตินอยู่ในหน่อไม้ฝรั่ง
อืม
เห็นไหมเห็นภาพไหม
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละสารที่มันตกค้างในร่างกายเนี่ยมันจะมีอนุมูลอิสระที่แตกต่างกันไป
แตกต่างกัน
เอาไปทำงานของมัน
อ๋อแล้วนั้นก็เลยมีสารต้านอนุมูลอิสระเฉพาะของมันอ่า
อันนี้ใคร get ใค
อ่า
ร get ใคร get พิมพ์ get หน่อย
อ่าอ่า
เบรกนิดนึงนะครับ
อ่าพิมพ์อะไรดีคะหนึ่ง
ลึกไปไหมลึกไปไหมฟังยากไปไหม
ว่าอนุมูลอิสระเนี่ยมันก็คือไปก่อผลเสียในร่างกายนั่นแหละว่าอย่างนั้นแต่ว่าแต่ละชนิดเนี่ยมันก็ไปทำลายในส่วนต่างๆแตกต่างกันเราก็เลยจะต้องมีสารต้านอนุมูลอิสระเฉพาะของมัน
นะครับ
ที่มาช่วย
นะ
ประมาณนี้แหละเนาะใช่ไหม
เราพิมพ์ไปก่อนใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจหน่อยครับ
<laughs> วันนี้มาเจาะลึกไงเจาะลึกแต่ว่าฟังแล้วเข้าใจง่ายนะคะไม่ยากไม่ยาก
ฟังพยายามจะให้เข้าใจง่ายๆเพราะว่า
เออไม่ยาก
มีลูกค้าถามเยอะแล้วก็มีลูกค้าสงสัยว่า
อ่า
คือสุดท้ายอ่ะเรารู้ว่ามันดีแต่ว่าเราไม่เข้าใจหลักการ
อืม ค่ะ อ่า
มันก็เลยแบบมั่วๆซั่วๆไป
อ่า
คือจริงๆไอสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยมันก็เยอะแยะไปหมดนะ
ค่ะ เราจะหาได้จากที่ไหนล่ะคะ
โอ้ยมันก็ทุกอย่างเลยครับคุณเกศคือถ้าเกิดในกลุ่มผักเนี่ยมีทุกอย่าง
อ๋อก็คือในอาหาร
ในกลุ่มผัก มันก็หลากหลายแล้วก็
ในผักผลไม้
แต่ถ้าเกิดเป็นพวกอาหารสุขภาพที่เรารู้จักอยู่แล้วข้าวกล้องข้าวผัดสีถั่วเมล็ดถั่วธัญพืช
ค่ะค่ะ อา อา ค่ะ
แล้วก็ superfood ต่างๆเช่นบรอกโคลีหน่อไม้ฝรั่ง
อา
kale spinach อะไรพวกนี้
ค่ะ
มันมีอยู่แล้ว
อา
แล้วก็มันมีแตกต่างกันไป อย่างไอสารสีเหลืองสารสีแดง
อืม ค่ะ
สารสีเขียวเบต้าแคโรทีนสารคลอโรฟิลล์พวกนี้ก็เป็นสารอนุมูลอิสระ
เบต้าแคโรที น อา อ๋อ
ใน type หนึ่ง
อ๋อก็คืออยู่ในกลุ่มสารต้านอนุมูลอิสระงั้นก็คือมันคือวิตามิน
ใช่
เกลือแร่อย่างหนึ่ง
มันคือสารอาหารดีกว่า
สารอาหารอะสารอาหารอย่างหนึ่ง
มันคือสารอาหาร มันคือสารอาหารทีเนี้ย
ค่ะ
คำถาม
ค่ะ
พี่แล้วอย่างนี้หนูต้องกินไหมถ้าสมัยก่อนไม่ต้องกิน
อ้าว
คือถ้าอยู่สัก เกิดในยุคแบบเรายังพายเรือ <laughs> นึกออกไหม รถยังไม่เยอะ
ควันเรือมีอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ควันยังไม่เยอะรถยังไม่เยอะน้ำยังไม่เสียคือแล้วเราไม่ได้เจอความเครียด
ค่ะ ค่ะ
อาจจะไม่ต้องกินสมัยก่อนเรากินผักกินหญ้าถูกไหมเรากิน
อากินผักกินยา ใช่
คือเรากินน้ำพริกไป
เก็บ ผักริมรั้วเนาะใช่ไหมคะ
พวกเนี้ย ไม่ต้องกิน
อา
แต่หลังๆอะครับหลังๆเนี่ย
ตกปลาเองอะไรอย่างงี้อา
สารเคมีมันเข้ามาในชีวิตเรานานแล้ว
ค่ะใช่ เยอะ
อย่างอาหารเนี่ยเราเพิ่งมาตื่นตัวกัน5 ปี10 ปี
ใช่เพิ่งเริ่มมีเทรนด์สุขภาพ
แต่เอาแล้วที่กินไป30 ปีก่อนนะ
ก็
มันจะไม่ไปไหนครับมันก็อยู่กับเรา
ไม่รู้ <chuckles> อ๋
อาการของคนประมาณสัก
อ
40-50 ในยุคเนี้ย
อืม
ส่วนมากผื่นขึ้น
อ้าว
แล้วก็อาจจะมีอาการร้อนในปนเนาะแล้วก็อาการแบบสมองจี๊ดๆที่บอกว่าปวดหัวเครียดอะไรอย่างเงี้ย
อืม อา อ๋อปวดหัวจื๊ดๆค่ะ
พวกเนี้ยมันคืออาการสำหรับที่เราแบบสะสมพิษมานาน
อ๋อ
แล้วเราไม่ค่อยได้คลีนมันออกไป
อืมๆ
คือ คือเราเอาเข้าได้ แต่เราเอาออกเป็น
อา
โอเคป่ะ
เข้าได้ออกเป็นดี
คือ เราไป สารไอสารไอ oxidant ต่างๆเนี่ยส่วนมากเลยนะ
ค่ะ
บุหรี่เหล้าพวกนี้มันมาหมดอยู่แล้วไอ้ผักที่มีสารเคมี
โอ อาใช่
ควันพิษ
โอ้เยอะเลย
น้ำที่ไม่ค่อยสะอาดน้ำปรุงแต่งน้ำตาลยังใช่เลยนะ
เออ น้ำตาลก็อ่าก็เป็นสารทำลายอนุมูลอิสระ
น้ำตาลก็ใช่ ไม่คือใช่เพราะว่าน้ำตาลเนี่ยโดยเฉพาะน้ำตาลที่มันฟอกสีอ่ะ
เรียกว่า อา
คุณคิดว่ามันเอาอะไรฟอกอ่ะ
เออใช่ มันถึงได้ขาวขนาดนั้น
<laughs> มันก็จะเป็นเคมีชนิดหนึ่งถูกไหมครับ
ค่ะเออ
คือสารสกัดเคมีทั้งหมดเนี่ยนะครับที่เข้าสู่ร่างกายมีทั้งดีและไม่ดี
ค่ะ อืม
แต่ส่วนมากมันจะทิ้งอะไรไว้
อืม
ยาก็เช่นกันนะ
ค่ะ
ครับคุณหมอหลายท่านก็บอกยาเนี่ยโอเคแหละถ้ามันต้องรักษามันก็ต้องใช้แต่มันก็ทิ้งอะไรบางอย่างไว้ในร่างกาย
ใช่ อืมฉะนั้นก็คือเข้าเป็นออกเป็นเข้าได้ออกเป็น <chuckles> เข้าเป็นเอาออกเป็นนะคะอา
โอเคไหม เอาเข้าเป็นต้องเอาออกเป็น ครับ ทีเนี้ย คำถามต่อมาแล้วจำเป็นต้องทานเพิ่มไหม เป็นอาหารเสริม
อา
ก็ถ้าทานอาหารเสริมได้ก็ ต้องระวังเรื่องไตตับ
โอเค
แต่ถ้าเกิดเราทานอาหารที่มันมีผักมากขึ้น
อาก็คือเหมือนที่บอกกล้องนู่นนี่นั่นอา
องุ่ นข้าวกล้องผักต่างๆเนี่ย
ค่ะ
มากขึ้นเข้าไปอะครับมันจะเริ่มมันคือไอ้เข้ามันก็จะออกได้มากกว่า
อืม อา
สมการง่ายครับสมมุติว่าเข้า3ออก5มันก็ลดลงเรื่อยๆ
อาลดลงเออใช่
สมมติข้างในมี10ถูกไหมเข้ามา 3เป็น13
ค่ะค่ะ อา
ออกไป5
ก็เหลือ8
เหลือ 8ถ้าทำไปเรื่อยๆอะครับมันก็จะเริ่มคลีนทีนี้ถามว่าเวลามันลดลง
ค่ะ โอ้มีบวก อ๋อ ค่ะ
มันมีผลอะไรแก่ช้าไง
เออ
คือหลักๆคือมันจะแก่ช้า
ก็คือ
คือเซลล์มันเสื่อมช้าลง
อาก็คือเซลล์มันถูกเอาที่ไม่ดีออกไปมันก็จะปกติมันก็จะเสื่อมช้าลง
ครับ แล้วก็จังหวะที่เราจะป่วยรุนแรงเนี่ยก็จะน้อยลง
น้อยกว่าอืม
คืออย่างนี้ที่บอกว่าไอสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยมันลดการอักเสบเซลล์ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเกิดแบบไปทำอะไรที่มันไม่ดีหรือกินเหล้าหนัก
ค่ะ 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 อา
แล้วพักผ่อนน้อยเนี่ย
อา
ตับเริ่มมีสภาวะทำงานหนัก
ค่ะ ค่ะ
ตับอักเสบ ถ้าเรากินบรอกโคลีสมมุติเนี่ยตรงๆเลยอย่างบรอกโคลีเนี่ยมันแก้ตับอักเสบคือสารชื่อ
อาๆค่ะ
sulforaphane เนี่ย
อา
มันเข้าไปเกี่ยวกับตับ
อ๋อ
ลดการอักเสบปุ๊บตับที่มันจะอักเสบมันก็ยุบตัวลง
อาๆไม่ลุกลาม
มันก็ไม่ลุกลาม มันเหมือนเราเป็นสิวเม็ดเล็กเราก็ยุบก่อน
อ๋อเราก็รักษาก่อนมันก็บวม
แต่ถ้าเกิดเราปล่อยปุ๊บมันก็จะ หัวช้าง
เป็นสิวหัวช้างค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราไม่เคลียร์ให้มันดีอะครับมันก็จะลุกมันก็จะมากขึ้นอันนี้คือทฤษฎีง่ายๆเลย
อ๋อ ค่ะ
ทีนี้ก็ต้องไปดูว่าเราอักเสบตรงไหนซึ่งดูไม่ได้อยู่แล้ว
ๆใช่ที่อยู่ข้างในอะ
เพราะเราไม่แบบ เราไม่สามารถแบบเอา
<chuckles>
ขอแหวกดูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ถูกไหม
ขอมองซิอยู่ตรง ไหนไม่มีดูไม่ได้
เพราะฉะนั้นนะครับการทาน
ค่ะ
antioxidant เนี่ย
อา
หลากหลายได้ผลดีสุด
อืม
ซึ่งวันนี้แนะนำก็คืออาหารห้าหมู่ชัวร์แล้ว
ค่ะ อาอาหาร5 หมู่
อาหารห้าหมู่อาหารคลีนนะครับอาหารห้าหมู่อาหารคลีน
ที่สะอาดปลอดภัยอา
ใช่ อันนี้ช่วยได้เยอะมาก
อืม
ทีนี้ถ้าเกิดคุณอยากทานอาหารห้าหมู่อาหารคลีน
ที่สะดวกง่าย
ผมมีแนะนำ
อาค่ะ แนะนำ
ผมมีแนะนำเพราะว่าหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่เราขายอยู่ก็คือโปรตีนชีวจิตเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้แหละมันเป็นคำถามที่ลูกค้าถาม
อ๋อ
อ๋อมี antioxidant เยอะไหมคะ
อ่าอ่าอ่า
ฟันธง เยอะมากครับเยอะมากครับ
อ่า
คือมันก็คือ antioxidant ชงดื่มอะ
โอ้
มันเพราะมันคืออาหารคลีนชงไง
ดีจัง <laughs> ค่ะ
ถูกไหมข้างในมันก็ประกอบด้วยอะไรครับก็ผักหลากหลาย
เยอะมาก superfood 10 ตัว
เอาอัลมอนด์ก็ antioxidant เกี่ยวกับสมองถูกไหม
อ่าใช่ธัญพืช
ถั่วลันเตานี่ก็เกี่ยวกับกล้ามเนื้อ
เมล็ดฟักทองอ่า
เมล็ดฟักทองนี่เกี่ยวกับพวกหลอดเลือด
อ่า
หลอดเลือดอักเสบนี่ก็อาการหนักนะ
เนาะเพราะว่า
หลอดเลือดอักเสบนี่อย่าได้เป็นนะพอมันเป็นเท่านั้นนะมันจะเกิดพวก
ลิ่มเลือดเหรอ
เอาลิ่มเลือดอันตราย
อ่า ค่ะ
ไอ้หลอดเลือดอักเสบเนี่ยก็จะมีพวกขิงเนาะแล้วก็มีหน่อไม้ฝรั่ง
อ่า
แล้วก็อย่างที่บอกว่าเม็ดฟักทองที่อยู่ใน
อ่าใน VIP โปรตีนนี่
VIP เพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณสนใจถ้าคุณฟังแล้วแบบอ๋อ
ค่ะ
antioxidant คืออย่างนี้เนาะผมขมวดรวมอีกรอบนึงเนาะพูดง่ายๆคือมันคือทำให้เราร่างกายอ่ะแข็งแรงไม่อักเสบไม่ป่วย
นี่นี่ ค่ะ อ่าอ่าอ่า
นะครับแล้วก็ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอาพวกสิ่งสกปรกออกไป
อ่า
คุณกินนักเดือน2เดือน3คือกินตลอดไปเลยก็ได้นะครับ
หยิบมาให้ดู
อ๋อ นะครับคือคุณกินตลอดไปเลยก็ได้
เดี๋ยวเราพูดถึงตัวไหนอยู่ อ่านี่ตัวนี้หน้าตาแบบนี้นะคะ
นะครับ แต่ ถ้าเกิดคุณจะง่ายผมพูดอย่างนี้คุณจะง่ายคุณซื้อ
ค่ะ
VIP นะครับหรือโปรตีนชีวจิตฮะ Complete Balance 5หมู่เนี่ย
นี่
คุณชงวันละ1เซิร์ฟ วันละแก้วนะ
ค่ะ มีช้อนตวงก็ชงวันละแก้ว
ผมบอกได้เลยว่าเกือบเพียงพอแล้ว
อ่าได้สารต้านอนุมูลอิสระ
แต่ถ้าเกิดจะพอก็ต้องเพิ่มผักเข้าไปนิดหน่อยนึง
อ่า
นะครับอีกตัวหนึ่งที่เรามีก็คือเวกมอ
อ่า
เวกมอเนี่ยคือ super antioxidant
ค่ะก็คือผักมากมายทานง่ายในช้อนเดียว
ถ้ามีเวลาจะมาเล่าเรื่อง super antioxidant อันนี้
ค่ะ
ไม่ใช่ศัพท์ที่เอามาพูดกันตลาดนะครับ
ค่ะ
super antioxidant มีจริงๆมีอยู่ 4ตัว
อ่ามีอยู่แล้ว อืม
นะครับแต่ว่ามีครบอยู่ในเวกมอแล้ว
อ๋อ
อันนี้เดี๋ยวค่อยมาเข้าใจกันอีกทีนึง
มาเข้าใจรอบหน้าแล้วกัน
นะครับ เวกมอเนี่ยเป็น super antioxidant คือกินเข้าไปเนี่ยเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงโดยสมบูรณ์
<laughs> ค่ะค่ะ อ่า
นะครับ
จากผักเลย20 ตัว
perfect body
ก็คือ perfect body สำหรับมีการอาหารต้านอนุมูลอิสระครบมาก
ก็ภายนอกภายในแล้วก็บำรุงไปได้ด้วยนะครับ
ภายนอกภายใน โอเค
ก็ คู่นี้เป็นคู่ที่จำหน่ายดีสุด
ก็คือ
และ ลูกค้าก็บางคนน่ะเขาก็แบบ อยากให้มีผักเพิ่มในมื้ออาหารก็ซื้อแบ็กมอไป
ผสมเข้าไปด้วย
บางคนบอกอยากได้โปรตีนบ้างก็ซื้อ VIP ไปทีเนี้ย
VP ไปอ่ะ
หลายคนครับ วันนี้ฟังแล้วแบบแต่ถ้าเกิดหนูศึกษามาหนูอยากรู้เรื่อง
ค่ะ
antioxidant เนี่ยหนูอยากได้แบบขั้นสุด
ค่ะ ขั้นสุด
ปกติเนี่ย VIP กระปุกนึงเนี่ย 2,400 บาท นะครับ ปกติเนี่ย 2,400 บาทนะครับแล้วก็เวกมอเนี่ย เอา
ค่ะ
1,500 บาท
ค่ะ
แต่เวกมอมันจะมีโปรอยู่ถูกไหมเวกมอจะมีโปรเหลือ990
อ่า ที่ไหน โปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์เหรอคะ
ดูหน้าเพจเลยดูหน้าเพจเลย
อ๋อมีหน้าเพจ
แล้วก็ VIP เนี่ยมันจะมีโปรอยู่ 1,690
1,690โอเค
แต่ในไลฟ์เนี่ยผมจัดชุดให้สำหรับคนที่
ไลฟ์นี้มีพิเศษ
ฟังแล้วแบบเฮ้ยโห
ค่ะ
antioxidant นี่มันเจ๋งว่ะ
เจ๋งอ่ะเจ๋งเจ๋งมันต้องกินแล้วล่ะตอนนี้
มัน ต้องคุณคืออย่างนี้ผมบอกให้ฟังนะ
ต้องกินทุกวันด้วยจริง
มันเป็นของที่บังคับกินเลย
ใช่อ่ะ
อย่างบ้านผมเนี่ยบังคับกินเลยเพราะว่า
ต้องบังคับ
อายุยืนอ่ะ
เนาะ
อายุยืน ไม่ค่อยป่วยไม่ค่อยอักเสบ
ใช่ค่ะ
อย่างที่บอกนะครับการเสียชีวิตของคนเราเนี่ยเกิดจากอวัยวะภายในอักเสบ
อืม
หัวใจอักเสบเป็นโรคหัวใจหลอดเลือดอักเสบเป็นหลอดเลือดสมองแตก
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่
ตับอักเสบ ลำไส้อักเสบ
ใช่
ไตอักเสบเห็นไหมทุกอย่างเนี่ยที่พูดไปเนี่ย
ทุกอย่างอักเสบ
เป็นเหตุของการเสียชีวิตทั้งสิ้นก็เกิดจากการอักเสบ
อ่าใช่ ก็คืออะมีตัวอนุมูลอิสระในร่างกายเยอะต้องทำลายมันทิ้ง
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับมันไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นเลยนะจริงๆมันไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นเลย
ขจัดมันออก ค่ะ ค่ะ
พอมันเริ่มอักเสบเราก็นี่ไงถูกไหมครับ พูดสิ
ยับยั้งป้องกันทำให้ไม่เกิด เอ้า
ใช่หรือ
ไม่ใช่เหรอ
นะครับเดี๋ยวไปฟังคลิปนะครับเดี๋ยวใครรู้พิมพ์มาเดี๋ยวมีของแจกนะว่าผมพูดว่าอะไร
อะไรอะสามคำสามคำ
เยียวยายับยั้งป้องกันไม่ให้เกิด
อ๋อเยียวยา ลืมคำว่าเยียวยา
เยียวยาก็คือที่เป็นอยู่แล้วดีขึ้น
อ่ะรักษา ยับยั้ง
ยับยั้งคือที่เป็นอยู่แล้วไม่ให้ลามต่อ
ป้องกันไม่ให้เกิด
ป้องกันไม่ให้เกิดคือไม่ให้มันเป็น 3อย่างถูกไหมป้องกัน3ทิศทาง
อ่า สามทิศทาง
นะครับ
อืม
เยียวยายับยั้งป้องกันไม่ให้เกิด
ไม่ให้เกิดเอาเลย
ทีนี้ถ้าเกิดคุณอยากได้แบบเป็น
ค่ะ
natural ปลอดภัยถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องมีอะไรไปกวนใจ
ค่ะ
ก็แล้วก็ได้อาหารอีกหลากหลายไปด้วย
อ่า
วันนี้พี่เบสมีโปรโมชั่นให้นะครับ
ก็คือ
ถ้าคุณอยากได้ชุดนี้เป็นคู่กันนะครับคือ VIP
มีโปรตีนอ่ะ
1 กระปุก 2,400 บาท
ค่ะ
เวกมอ1กระปุก 1,500 บาท
1,500 บาท
ถ้าคุณทานสูตรนี้ผมรับประกัน1เดือนเนี่ยผิวพรรณเปล่งปลั่งอาการแบบดีมาก
ดีขึ้นอ่ะ
คือแบบเหนื่อยๆโทรมๆรู้สึกร่างกายแบบเจ็บๆปวดๆอึดอัดอึดอัดคือรู้สึกว่าร่างกายมันไม่ฟิตอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
มันไม่ firm มันไม่
อืม
fresh อ่ะ
ค่ะ
พวกนี้มันเกิดจาก
ค่ะ
สารออกซิแดนต์มันเยอะ
ค่ะค่ะ
มันไม่ได้เคลียร์ไปไง
อ่า
แค่นั้นเองอยากเคลียร์ นะครับไม่ต้องพิมพ์อยากเคลียร์
อยากเคลียร์ต้องทานสูตรนี้อ่ะ
อยากเคลียร์ พิมพ์
พิมพ์ พิมพ์
อะไรดีวะ
แอนตี้เหรอคะหรือว่าอะไร
พิมพ์ A1990
โอ้ยยาวจัง
พิมพ์ A1
A1
พิมพ์ A1 เลยพิมพ์
A1
A1
A1 ก็คือชุดโปรตีน VIP โปรตีนหนึ่งกระปุกบวกกับเวกมอนหนึ่งกระปุกอ่ะ A1
จากราคา 3,900 บาท
อ่ะ3,000
เหลือ 1,990 บาทได้2กระปุกได้คู่กันไง
3,900 บาทเหลือ1,000เท่าไหร่นะคะ
990ส่งฟรี
1,990ส่งฟรี
ส่งฟรี ส่งฟรี ก็บอกเขาเลยว่าพิมพ์ A1 มาเดี๋ยวแอดมินรู้แอดมินรู้แอดมินรู้คู่นี้เป็นคู่ที่แบบ
A1 A1 อ่ะ
ต้องการ
ซุปเปอร์
เอา super antioxidant นะครับพิมพ์ A1
เออ ค่ะ A1
คุณจัดมาเลย
ค่ะจาก 3,900 เหลือ 1,990
จำกัดไหม จำกัดดีกว่า
จำกัดก็คือเพียง
จำกัดเฉพาะคนดูไลฟ์นี้ก่อนท่านแรกแล้วก็ได้10 ชุดนะ
ใช่ดูไลน์นี้ก่อน 10สิทธิ์เท่านั้นนะคะ
10ชุด 10 10 10หมดก็ตัดจบเนาะรอบที่แล้วอะเร็วมากเลยคุณเกต
อ่า ใช่
รอบที่แล้วเร็วมากแล้วก็หลังไมค์แบบ
นะ
เพราะว่าเรา relive ไง
กดไหลย้อยหรืออะไรมาเขาซื้อ <laughs> ย้อนย้อน
แล้วกดไหลย้อน แล้ว ย้อนไม่ใช่ย้อยแล้วเราก็ พอ relive ทีนี้กลางคืนมีปัญหาเลยเพราะว่ามันหมด
หมดหมดค่ะ
นะครับวันนี้ก็อันนี้ ไลฟ์นี้เดี๋ยว relive แล้วกันเนาะ relive สักทุ่มหนึ่งนะครับแล้วก็
ค่ะ A1 1
A1 นะครับสั่งซื้อได้ทางแอดมินแล้วก็กด
ค่ะ แอดมิน
TikTok ได้ด้วยเดี๋ยว TikTok ไปเซ็ตให้
มี TikTok อ่ามี TikTok ด้วย
1990นะครับแล้วก็มีใน Line My Shop
Line My Shop Shopee
ใน Shopee ทุก
Lazada
ถนัดตรงไหนไปตรงนั้น
ไปตรงนั้น
นะครับแต่ละที่เนี่ย ก็ต้องขออนุญาตเซ็ตไว้ที่10ชุด
10ชุดเหมือนกัน
แล้วก็น่าจะอยู่ประมาณสักไม่เกิน2วันก็จะปิดเนาะเพราะว่าพรุ่งนี้อาจจะมีตัวใหม่ไง
ค่ะปิด ตัวใหม่มาเล่าใหม่
พรุ่งนี้ก็อาจจะเป็นตัวอื่น
ใช่
เนาะตัวอื่นพรุ่งนี้จะเล่าเรื่องอะไรดีเนาะเดี๋ยวคิดก่อน
อ่า อยากให้เล่าเรื่องอะไรก็บอกได้
เล่าเรื่องขิงแล้วกัน พรุ่งนี้เล่าเรื่องขิงดีกว่าเพราะว่าช่วงนี้ขิงเขาค้อกำลังดังนะของแบรนด์เรานะครับก็อย่าลืมเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่เราถามกันมา
นี่ ช่วงนี้จะหนาว ตอนนี้ก็ อากาศดีด้วย
30-40 ปีว่า ไปหา antioxidant ทาน
ค่ะ
ผมเราเคยถามว่ารู้ว่าทานเพื่ออะไรอ่ะ คือบางทีทานไปทั่วไงนึกออกไหม
อ่า
แต่ถ้าเกิดเรารู้แล้วว่าโอ้มันทานให้เราแบบ แก่นะแต่มันแก่ช้ากว่าชาวบ้านเขา
วิดี
คืออย่างนี้ผมอาจจะพูดเหมือนคุณหมอเลย
ค่ะ
นะครับว่าเราไม่มีไม่แก่ แก่แต่ช้าหน่อย
อุ๊ยเราขอช้าของคนอื่น
เขาไป10 ปีเราเหลือเราไปสักปีหนึ่งโอเคไหม
โอเคเราโอเค
โอเคนะ
เราชอบ
มันโอเค แต่ถ้าเกิดบอกไม่แก่
ไม่ได้เนาะใครๆก็แก่
ไม่มีมนุษย์ยังทำไม่ได้
แต่ขอชะลอวัยนิดนึง
ยังทำไม่ได้ ขอชะลอไว้ แล้วก็
ค่ะ
ลดอาการเสี่ยงเวลาเกิดโรคร้ายแรงอันนี้สำคัญมาก
อุ้ยนี่สำคัญ4โรคร้าย5โรคร้ายนะ
ส่วนมากอะครับเวลาเราป่วยมันมักจะมาจากสาเหตุเล็กๆนี่แหละประมาท
ใช่ อ่า
นิดเดียวเองไงลูกสาวผมเนี่ยนิดเดียวเองเป็นลำไส้อักเสบไปโรงพยาบาลเกือบตาย
<laughs>
จริงๆ
ค่ะ
เด็กอายุ 12
ไทยสูง41 42เลยจะช็อกตลอดเวลา
เพ้อไปเลย อันเนี้ยมันทำให้เราเอาเรื่องนี้มาเล่าสนุกแล้วก็ตระหนัก
อืม ใช่ค่ะอันนี้ต้องตระหนักตระหนัก
นะครับก็ฝากไว้ นะครับชุด antioxidant ของยูไม
ค่ะค่ะ
บริสุทธิ์ 100% ไม่ปรุงแต่งรสชาติเป็น
ธรรมชาติ
ถ้าเราทาน VIP บวกเวกมอคุณจะได้ผักรวมๆกันประมาณ30ตัว
ว้าว
จบเลยแล้วก็เป็นเนื้อผักด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จำไว้ว่าทานผักอย่าแยกกาก
ต้องทานไฟเบอร์เนื้อของมันให้เรียบร้อยด้วยเข้าไปด้วยแล้วก็ทานง่ายไม่ติดคอชงน้ำเย็นได้นะคะมีความละเอียดสูงดูดซึมง่ายย่อยง่ายท้องไม่อืดด้วย
ใช่นะครับ อร่อยมาก อร่อยมาก แล้วก็ราคานี้ดีมากๆเลยเป็นการจัดชุดที่
ค่ะ
ผมไม่เคยจัดมาก่อน
อ่ะ
ก็จัดด้วย
จัด
ติดเมื่อกี้เลยแหละจินตนาการขึ้นมาเลย
ก็คือสดจัดโปรโมชั่นสดได้
ก็คิดว่าถ้าเกิดทานคู่นี้ดีนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราต้องการเน้น
ค่ะ
antioxidant เนี่ย
ค่ะ
เติม Blackmores เข้าไปใน VIP เนี่ยมันจะว้ามันจะทวีคูณ
สุดยอด เนาะใช่มันเพิ่มขึ้นมา
boost มันจะ boost มันจะ boost แล้วก็ immune boost ด้วย
อืม อ่า
immune แปลว่าอะไร
อิมูดอะไร
immune แปลว่าอะไร immune ก็แปลว่าเซลล์อมตะโอ้ยเดี๋ยววันหลังเล่าเรื่องเซลล์อมตะให้ฟัง
อ๋อค่ะละงั้นเดี๋ยวต้องอีกหลายตอนติดตามกันหลายๆตอน
immune ก็คือ เซลล์ที่มันทำให้เราไม่ตายอ่ะพูดง่ายๆมัน boost ด้วยมัน boost ด้วยภูมิ้คุ้มกันธรรมดาเราเรียกภูมิคุ้มกัน
โอ อ่ะภูมิคุ้มกัน
เพิ่มภูมิคุ้มกันพร้อมเลย
ช่วยทำให้ไม่ตายไม่แก่ด้วยเหรอคะ
ก็ถ้าเราไม่ป่วยแล้วเราจะตายเลยครับ
โอ้ใช่
นี่คือหลักการง่ายๆเลยนะ วิทยาศาสตร์มันก็ง่ายครับถ้าคุณไม่ป่วย คุณก็ไม่ตายอยู่แล้ว
อ่า
การป่วยเนี่ยมันมีหลากหลายป่วยด้วยแต่ถ้าเกิดถามว่าอายุยืน130ปีแต่ไม่เคยป่วยเลยก็เซลล์ชราตายไปก็เรียกว่าอาการป่วยอย่างหนึ่ง
เออ อ๋อก็เซลล์ เขาก็เสื่อมตามอายุเขา
ครับประมาณนี้นะครับ
โอเคค่ะ
วันนี้ก็สวัสดีครับอย่าลืมนะครับสั่งกันเข้ามาพิมพ์ A1 จะได้ชุด
A1
antioxidant นะครับจากราคา
ค่ะ
3,900 บาท
900 บาท เหลือเพียง 1,990 บาทเท่านั้นค่ะ
ส่งฟรี จำกัดคนละชุดเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สามารถสั่งซื้อได้ทุกช่องทาง
ที่สะดวกเลย
ที่สะดวกเลยเดี๋ยวให้น้องขึ้นบนโพสต์เนาะให้ฝากเรียงลิงก์ไปเลย
อ่า ใช่ค่ะว่ามีลิงก์ตรงไหนบ้างเข้าไปกดได้เลย
โอเค วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกันใหม่นะคะ Hello.